สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมเนี่ยจะได้ไปโรงเรียนวันแรกนะ หลังจากที่ ปิดไปนานว่าแล้วนะกว่าจะได้เปิดอ่ะ ก็เป็นหน้าหนาวพอดีนะครับผม อากาศตอนนี้เนี่ย 18 องศา ก็ใช้ได้แหละนะเดี๋ยวผมขอตัวไป อาบน้ำแต่งตัวก่อนครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปโรงเรียนกันครับผม
คือไอ้สะพานตรงนี้เนี่ยปกติรถจะติดมากนะครับ แต่ว่าผมมาเช้า ก็เลยโล่งเลย ก็ผมมาถึงขั้นแรกเลย
ตอนนี้ผมก็มาถึงโรงเรียนแล้วนะครับ เข้ามาในโรงเรียนแล้ว ก็ตรงนี้จะเป็นที่จอดรถครูนะ เดี๋ยวไปดูต้นคริสต์มาส
ตรงนี้ก็จะเป็นต้นคริสต์มาสนะครับผม ก็ตอนกลางคืนเนี่ยเขาก็จะเปิดไฟด้วยนะ ตอนนี้ผมก็จะเดินไปโรงอาหารนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นสนามฟุตบอลนะ
ก็ตอนนี้จะถึงห้องเรียนแล้วนะ ไม่รู้ว่าจะมีใครมาบ้าง ตอนนี้ก็ 17 องศาครับหนาวกว่าเมื่อเช้าอีก
ตรงที่ผมนั่งอยู่นี่ก็จะเป็นข้างสนามบาสนะฮะ รอขึ้นห้องเรียน อันนี้ก็ไปเรียนครับที่หนึ่งฮะ วันนี้2คาบแรกของผมจะเรียน การออกแบบนะ คาบนี้ครูก็จะให้ทำงานต่อจากคาบที่แล้วนะครับ ก็ เอามาใส่พื้นหลังแล้วก็ลงสีนะ คาบนี้ก็จะเป็นวิชาที่เลือกเรียนนะครับ ไอคนที่อยู่หน้าห้องนั้นมันเรียนภาษาจีนนะครับ ส่วนไอคนนี้ก็เรียนสังคมกับผมครับ แต่ว่าก็นั่งเป็นแบบออนไลน์นะ เมื่อกี้ผมก็พักเที่ยงนะครับ ก็ตอนแรกเนี่ยผมจะซื้อข้าวนะ แต่ว่า ไอ้ที่ผมอยากกินอ่ะมันหมดไปแล้วครับ ก็เลยซื้อซีเรียลมากิน อันนี้ก็จะเป็นวิชาสังคมนะครับผม ก็ครูเนี่ยจะให้ดูวิดีโอนะ แล้วก็จะมีใบงานให้ทำด้วยครับ ก็วิชานี้จะเป็นวิทยาศาสตร์ภาคภาษาอังกฤษนะครับ คาบนี้ก็ ครูเขาไม่สอนนะ ก็จะมี assignment ให้นั่งทำแค่นั้นแหละครับ ส่วนอันนี้จะเป็นวิชาสิ่งแวดล้อมนะครับ แต่เป็นภาษาอังกฤษนะ ครูก็จะมีควิซให้ทำแล้วก็สอนไปด้วยครับ อันนี้ก็วิชาสุดท้ายแล้วนะครับ ก็จะเรียนเป็น ภาษาอังกฤษพื้นฐานนะ ก็จะเป็นเรียนพวกแกรมมาอะไรพวกนี้ครับ
โอเคครับ คือเมื่อกี้เนี่ยผมลืมถ่ายครับ ผมก็ตอนกลับบ้านอ่ะ ผมไปแล้วก็ผมก็แวะไปดูหนังมาแป๊บหนึ่งนะครับ ก็ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ สองทุ่มยี่สิบ กว่าๆแล้ว ก็ ประมาณนี้แหละครับ นะ ก็กำลังจะกลับบ้านนะครับผม เอ้ย เดี๋ยวผมต้องไปซื้ออะไรกินก่อนนะ ก็น่าจะแวะเซเว่นแหละครับ ผมก็ไม่รู้จะกินอะไรแล้ว แล้วก็ตอนนี้ที่เปิดก็น่าจะมีแบบบะหมี่อะไรพวกเนี้ย โอเคครับ เดี๋ยวไปเจอกัน ที่เซเว่น ก็กำลังกลับบ้านแล้วครับผม ตอนมากับตอนกลับเหมือนกันเลยครับผมมืดตื้อๆ ก็ประมาณนี้แหละครับผมก็ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าครับผมบ๊ายบาย